สอนใจไว้ด้วยธรรมด้วยหลวงปู่หลุยจันทสาโรให้ตั้งใจให้รักตัวอย่าเพลิดเพลินนะักอย่าค้นควาสมบัติในโลกไม่ใช่ของใครเราเกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่ของใครเราเกิดมาในโลกนี้อวัยวะร่างกายเรายืมเขามาใช้ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปวันไหน ทราบไม่ได้นะทรัพย์สมบัติเงินทองก็ยืมของเขามาใช้บางคราวทรัพย์สมบัติออกไปจากตัวชิบหายด้วยโจรภัยอักคีภัยบางคราวก็ต้องตายก่อนสมบัตินะมันไม่เที่ยงให้นึกให้มากทีเดียวอย่าเอาของชั่วถมใจตัวให้เอาทำสอนใจตัวให้มาก อย่าเอาสมบัติเงินทองสอนใจให้เอาธรรมศาสนวบาศของพระพุทธเจ้าสอนจิตสอนใจเดินมักให้ถูกปัญญาเห็นชอบตําริชอบเจรจาชอบมันชอบทุกอย่างปัญญาเห็นชอบเห็นอวัยวะร่างกายทุกส่วนแปลนะแปลมันไม่เที่ยงนะแปลให้เห็น หากว่าเห็นความแปลแล้วความไม่แปลก็เห็นอยู่ในนั้นเห็นความตายความไม่ตายก็รู้จักมีอยู่ในนั้นหนาวก็มีร้อนแก้มีตายก็มีไม่ตายแก้มันแก้กันอยู่นะอย่างพระมหาบุรุษเอาไม้สีไฟถูกันให้เป็นไฟไม่ได้ต้องเอาไม้แห้งๆสีไฟไม่ได้ จิตของเราอย่าเอาราคะโทสะโมหะให้ชุม่มไม่ได้เจริญศีลไม่ได้เจริญภาวนาไม่คล่องแคล่วมันเป็นภาระมากทีเดียวค,คล้ายๆกับว่าเอาไม้ชุ่มด้วยน้ำมาสีไฟไฟไม่ออกมันต้องแห้งทีเดียวจึงจะสีไฟออกได้แม้จิตของเราก็ต้องแห้งจากราคะ โทสะโมหะมันจึงจะระเบิดซึ่งไฟออกมาพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าท่านพิจารณาทุกปันจักขันธาทุกขาเป็นจะขันเป็นทุกอย่างยิ่งทีเดียวพวกเราแบกหามอยู่เรื่อยๆไม่รู้จักปรงวิธีไหนไม่เหมือนพระอริยเจ้ารู้จักปลงเจริญสมถะ จเจริญวิปัสนาให้คล่องแคล่วให้เก่งกล้าปรงด้วยวิธีนี้พวกเราปรงไม่ได้หาบอยู่อย่างนั้นนักอยู่อย่างนั้นเองหนักรูปนักเวทนาเวทนาสังขารวิญญาณนักขนาดไหนต้องหาเรื่องอาหารเรื่องกายต้องหาเครื่องประดับต้องหาผ้าหากางเกง หาสิ้นนุ่งหมดไปหลายร้อยตัวตั้งแต่เด็กๆมาข้าวก็หมดไปหลายยุ้งหลายฉางมันหนักขนาดนั้นทีเดียวนะแต่ก็ไม่ปรงอนิจังทุกขังอนัตตาเหมือนสมถาวิธีวิปัสนาวิธีเมื่อปลงเหมือนพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็ไม่เกิดเรายังปรงไม่ได้ ก็หอบไปเกิดอีกที่เป็นวัตตะวังวนเกิดตายหาต้นปลายไม่ได้มันนานหนักหนานะหาต้นหาปลายไม่ได้ผัวผัวมีเมียพบกันหลายชาติผัวตายเมียตายร้องไห้หากันลูกตายร้องไห้หากันนี่เององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสว่าร้องไห้หากัน หากสะสมไว้ทุกๆุกชาติน้ำตาที่อัตทานหายไปยิ่งกว่าท้องน้ำมหาสมุทรทั้งสี่อีกประการหนึ่งเรากินน้ำนมของมารดายิ่งกว่าน้ำมหาสมุทรทั้งสี่เหมือนกินในชาติชาติหนึ่งหลายๆชาติผสมกันความทุกข์ร้อยแปดพระพุทธเจ้ากล่าวอย่างที่อัตมาพูดนี้ สัตว์ที่เกิดมีสามชนิดนะบิดามารดาเคล้าคลึงกันหนึ่งน้ำอสุจิผสมกันหนึ่งสัตว์เข้าสู่วิญญาณหนึ่งสามอย่างทีเดียวแล้วทีนี้เด็กไม่ใหญ่ข้างนอกมันใหญ่ข้างในมันออกมาพระอรหันต์หวาดเสียวตอนมนุษย์อยู่ในท้องมันคล้ายๆมาแมลงหนีฝนไปอาศัยอยู่โคนต้นไม้ เด็กที่อยู่ในท้องมารดานำอาหารเก่าอาหารใหม่พอกศรีรษะเด็กคนนั้นคุดคูอยู่ไม่ใช่เดือนสองเดือนตั้งหลายเดือนกว่าจะออกมานะไม่ได้เปลรียนอิริยาบถยืนเดินไม่ได้ต้องคุดคูอยู่อย่างนั้นมหันตทุกใหญ่ใหญ่พระอรหัน์รู้ด้วยวิธีนี้ไม่ปรารถนาจะมาเกิดในโลก อยู่ในท้องของมารดาสกปรกมากอากาศก็ไม่ดีสารพัดทุกอย่างอีกประการหนึ่งเด็กเวลาที่จะออกมาจากคันมารดาเหมือนควานไส้ช้างออกมาจากเพดานช่องแคบตอนนี้แม่ก็ดีเด็กก็ดีจะเป็นจะตายในระหว่างนั้นเด็กกระดูกก็อ่อนเนื้อก็อ่อน หมอบหัวชนช่องทวารของแม่ไม่ใช่กว้างขวางพอเด็กจะคลานออกมาได้สะดวกมันลีดออกมาโคกระดานร้องไห้หมอตำแยหรือนางพยาบาลไปจับเด็กคล้ายกับเข็มแทงเด็กร้องว,วิดวิดวัดวัดนี่แหละพระอริยเจ้าคำนวณความทุกเช่นนี้มากมายทีเดียวเจ็บปวดเท่าไหร่ ไม่ควรปรารถนามาเกิดในโลกนี้มาทุกข์เปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรอะไรก็เอาไปไม่ได้เงินทองข้าวของก็เอาไปไม่ได้ต้องเอาวางไว้ในโลกบางคราวสมบัติเหล่านั้นเราหนีมันไปก่อนเราตายก่อนบางคราวสมบัติเหล่านั้นหายไปจากตัวของเรา เอาไปได้แต่บุญแต่บาปอย่างเดียวธรรมะของพระพุทธองค์ไม่เป็นที่เนื่นช้าแก่สมณะผู้บำเพ็ญเพียรสมณธรรมไม่ได้อ้างการอ้างเวลาให้ได้ผลจริงปัจจัดตังพึงบรรลุด,ด้วยตนเองแก่ผู้ประกอบความเพียรรู้แจ้งเห็นจริงในาศาสนาเจริญโดยไม่ประมาท สว่างโลดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนโดยไม่ปิดบังแก่ผู้บำเพ็ญเพียรที่บรรลุได้เป็นอัศจรรย์พบอื่นไม่มีครบเหมือนชาติมนุษย์นี้มนุษย์เป็นที่ประชุมใหญ่มีทั้งดีและชั่วที่สุดที่เอเวจีเป็นฝ่ายอากุศลดีที่สุดที่พระนิพพาน มนุษย์ใจสูงใจกล้าหาญมีทั้งดีและร้ายมักผลก็อยู่ในชั้นมนุษย์ครบทุกอย่างมีทุกสมุทไทยนิโรธและมักพบอื่นไม่มีครบเหมือนชาติมนุษย์นี้ร่างกายนี้เป็นฐานะที่ยืมเขามาประกอบด้วยแกชารามรณะคือยืมเขามาข,า,ขายหากำไร ในบุญและบาปและไม่รู้กำหนดที่จะต้องตายในเวลาใดเมื่อถึงคราวตายแปลว่าทรงคืนเขาอย่าไปยินดีในการทําชั่วของคนอื่นเพราะเราจะมีส่วนในบาปนั้นด้วยแต่ให้ยินดีในการประกอบคุณงามความดีของตนและของคนอื่นเพราะจะได้แต่บุญโดยฝ่ายเดียว ศีลมีกลิ่นหอมไกลถึงชั้นอรูปภพศีนนี้มีกลิ่นหอมหอมได้ไกลหอมละมุนละไมหอมไปถึงอรูปภพโน่นทีเดียวไม่เหมือนกลิ่นดอกไม้ทั้งหลายหอมเวลาเช้าเวลาเย็นหายไปสู้กลิ่นศีลขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้จิตติดที่ไหน ย่อมไปเกิดณที่นั่นจิตติดเหลื่อนก็อาจจะมาเกิดเป็นจิ้งจกตุกแก่ได้แม้แต่พระภิกษุติดจีวรยังไปเกิดเป็นเลนหน้าหวาดกลัวนะักแล้วกิเลสมีร้อยแปดประตูพุทโธมีประตูเดียวเพราะฉะนั้นให้ฝึกปฏิบัติให้คุ้นเคยวาระที่เราเปลี่ยนพบเปลี่ยนชาติ จะเข้าจิตได้ทันหรือเปล่ากายเวทนาจิตไม่เกี่ยวข้องกันทุกข์เป็นของปกติของกายเวทนาต่างก็ทำหน้าที่ของตนไปตามปกติของกายจิตมองเห็นทุกของกายด้วยปัญญาจิตไม่ยอมหลงยึดว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราจิตในขณะนั้น จึงผลทุกได้เลยมีความสุขเพราะอยู่เหนือทุกข์มนุษย์เป็นที่ประชุมใหญ่มีทั้งดีและชั่วที่สุดที่อเวจีเป็นฝ่ายอากุศลดีที่สุดที่พระนิพพานมนุษย์ใจสูงใจกล้าหาญมีทั้งที่ดีและร้ายมักผลก็อยู่ในชั้นมนุษย์ครบทุกอย่าง มีทุก์สมุทรไทยนิโรธและมักพบอื่นไม่มีครบเหมือนชาติมนุษย์นี้